นัดให้เข้ากลางมาแต่งด้วยขวาลองใส่ลูกนี้แล้วก็รับไปได้ครับทางด้านภัทรพลรักใหญ่ครับ
นี่ครับให้มาจังหวะนี้ และซัดด้วยขวาครับ
จ่ายสวยครับธนัทสำรองนะครับแล้วมาอีกแล้วครับ บุกฝั่งเดียวเลยครับบอลบือครับขวาได้ไหมลองยิงลูกนี้บล็อกไว้ได้ครับ เก็บบอลเล่นได้ต่อครับบอลบือหักเข้ากลางมามีช่องลองยิงอีกแล้วแล้วก็หายเลยครับโอ้ไปถึงมือคนนี้ครับ
โอ้โหครับถือว่าสุดยอดครับ ทางด้านของปุณวัฒน์แสนคำพาแหละครับโอ้โหซัดด้วยขวาครับ
หายไปเลยครับหายซวบเข้าตะข่ายเลยครับ
ยิงจังหวะนี้ครับเข้ามุมดิกเลยครับเฉียดเสาอะครับ
โอ้โห
แต่ประตูเจ็บใจครับ
โอ้
ทำไมเสามันไม่ขยับมาทางซ้ายหน่อย
มัน ใช่ครับนี่ครับยิ้มได้ครับยิ้มออกเลยครับนี่ฮะ
ใช่ไหมเขาเชียร์บอลระบือไหม
ไม่รู้นะฮะแต่ท่านผู้ชมในไลฟ์คงต้องยิ้มเหมือนกันนะฮะนี่ฮะจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วเตะไม่ตรงกรอบครับ
แต่ยิ้มแล้ว ครับ มันเกาพิฆาตบ้างอะไรไหมครับ
แล้วจับกองเชียร์เมื่อสักครู่นี้หัวใจสีขาวมาเต็มไปหมดเลยครับ หัวใจเขียวหัวใจส้มไม่มีเลยครับช่วงนี้ครับครับ
ครับ เดี๋ยวบอลตายถ้ายังอยู่ก็เดี๋ยว ข้างไหนจัดให้เอาครับ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับโอ้โหและยังไม่ได้ครับยังไงครับจังหวะสองเรียบร้อยครับจนได้ครับภูทะเนศครับกัปตันทีมลูกที่สองมาแล้วครับ
แม่ครับภูทะเนศครับ
โอ้ แม่น้องอุตส่าห์ไปแอคท่ากับกล้องครับแม่แต่ นี่ฮะคนยิงทำประตูครับ
นี่ครับโอ้โหขึ้นมาแล้วครับมัน ยิงแป้ไปจังหวะหนึ่งครับแล้วก็ยิงอีกทีครับโอ้โหครับ สุดยอดครับนี่ครับเหมือนจะแป๊กไปจังหวะหนึ่งแล้วครับยังแก้ตัวได้จังหวะสองแหละครับ
เดี๋ยวเราต้องสอนน้องๆนะ
ครับ
วิธีการดูการถ่ายทอดสดนะฮะถ้ากล้องไหนที่มีไฟแดงแสดงว่าตัดกล้องนั้นอยู่นะฮะ
อ่าฮะ
น้องๆเล็งกล้องที่มีไฟแดงนะฮะ
ครับ
จะได้ทั้งกองเชียร์ทั้งผู้เล่นนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ กระชากตรงนี้ได้ฟรีคิกได้ลุ้นฟรีคิกบ้างครับ
มีจังหวะได้โอกาสแล้วครับจังหวะนี้ครับ พยายามจะไปครับโดนทางด้านของธีรพัฒน์ กระแทกไว้ครับ
ช่วงท้ายเกมนะครับฟรีคิกของตะพานหินครับแง่ก็อยากได้ประตูตีไข่แตกแล้วครับ
ครับ นิดนึงครับแหมพี่พัฒน์โดนกระแทกไว้แล้วลุกขึ้นมาแล้วครับเมื่อกี้ นี่เล็งครับเล็ง
ทีก็โอกาสแบบนี้สำคัญนะสำหรับเด็กๆครับประสบการณ์ของน้องนะฮะ
ครับ
ตอนเกมก็อยากจะให้ลองเปลี่ยนตัวสำรองลงมาบ้างครับ
ครับให้มาสัมผัสเกมก็ยังดีแล้วครับบรรยากาศครับ
ใช่ครับ สุภวิทย์ครับมาดูครับก่อนหน้านี้นี่มีลุ้นเหมือนกันครับ แล้วยัดมาจังหวะนี้ไม่มีใครครับ
ครับ
และเหมือนจะมีทัชบอลครับเป็นลูกเตะมุมครับของทางบ้านทางด้านตะพานหินครับ
ดูครับ จริงในจังหวะนี้แม่ฮะมันทัดหน่อยครับ ทัดกำแพงนะครับ
มาครับ จะเตะมุมเอาหน้ากรอบมีโอกาสลองใส่ลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับและหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นทางด้านบรบือวิทยาคารครับเอาชนะตะพานไป2-0ครับ
ครับ ก็นะครับขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนบรบือวิทยาคารด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนโรงเรียนตะพานหินนี่เป็นกำลังใจให้กันครับ ปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันครับ
แค่ได้ลงมาสนามครับได้สองเทิร์นหมุน